มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองราชย์ครบ หกสิบแปด พรรษา ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ระหว่างวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เพื่อสะสมอริยทรัพย์ และเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพร้อมด้วยคุณทัดดาวดวงจันทร์โชติเช่นเคยนะครับในรายการ RMU Channel ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับซึ่งเราสองคนก็มาในชุดผ้าไทยสวยงามเลยทีเดียวครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ห้องเสื้อปฏิมาและร้านปฏิมาบูติกมาร์ทนะคะ ที่ได้อนุเคราะห์นะคะ เสื้อผ้าสวยๆ ซึ่งเป็นผ้าไทยให้เราได้ใส่ทุกประจำวันพฤหัสบดีทุกสัปดาห์เลยนะคะ
ครับ
สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะแวะไปชมกันที่ร้านได้นะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ
ครับผมก็เป็นการตอบสนองนโยบายนะครับของทางมหาวิทยาลัยพร้อมด้วยสำนักศิลปะและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในการรณรงค์การใส่ผ้าไทยในครั้งนี้นะครับเอาละครับช่วงนี้มาติดตามข่าวที่น่าสนใจนะครับวันนี้ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ค่ะ
ที่ห้องประชุมนิสัยเวชชาชีวะชั้น สาม อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นประธานในการจัดการประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ ห้า โดยมีประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องของการหารือเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬานักศึกษา กีฬาคณาจารย์และบุคลากร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพครับ และนอกจากนั้นยังมีการหารือในเรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาสิงห์ราชภัฏคัพทั่วประเทศครั้งที่สอง ซึ่งมีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นเจ้าภาพ โดยได้มีการเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์เอกทัศน์ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มาให้ข้อมูลแก่ที่ประชุมอธิการบดีภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับทราบ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้มีการจัดการประชุมเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันกีฬาสิงห์ราชภัฏคัพมาแล้ว เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นในการมอบเงินบำรุงการจัดเตรียมงาน การมอบอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์อำนวยความสะดวก ค่าเดินทางให้แก่ทีมที่เข้ารอบชิงชนะเลิศ ชุดนักกีฬา ผู้ฝึกสอน สำหรับทีมที่เข้าชิงชนะเลิศโดยจะมีการแข่งขันรอบคัดเลือกแต่ละภูมิภาคในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ครับ และจะมีการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ซึ่งในช่วงนี้นักกีฬาทั้งนักศึกษาคณาจารย์ บุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สี่สิบ แห่ง ก็ได้มีการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมลงชิงชัยในการแข่งขันกีฬาอย่างเต็มที่ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็จะสนับสนุนนักกีฬาของตนอย่างเต็มที่เช่นกัน เพื่อคว้าเหรียญรางวัลให้ได้มากที่สุด และเพื่อสร้างชื่อเสียงเกียรติยศให้กับมหาวิทยาลัยต่อไปครับ
ค่ะมาต่อกันที่ข่าวที่สองนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ จัดประชุมคณะกรรมการจัดตั้งสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
ครับ
เมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องประชุม สามสิบ ที่นั่ง อาคารกองกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นประธานเปิดการประชุม คณะกรรมการจัดตั้งสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยในการประชุมในครั้งนี้ได้มีการนำร่างข้อบังคับ สมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาพิจารณาปรับปรุงจากเดิม ที่สมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สี่ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เดิมใช้ชื่อว่าสมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยครูมหาสารคาม สำนักงานสมาคมตั้งอยู่ที่วิทยาลัยครูมหาสารคาม อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม และต่อมานะคะก็ได้ย้ายมาทำการที่สำนักงานสมาคมตั้งอยู่ที่ปัจจุบัน และมีการปรับเปลี่ยนชื่อสมาคมตามมาเป็นลำดับ จนกระทั่งปัจจุบันใช้ชื่อว่าสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานของสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงได้จัดให้มีการประชุมเพื่อมอบหมายงานให้กับคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้ง ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะ และเต็มความสามารถ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่มหาวิทยาลัยต่อไปค่ะ
ครับปิดท้ายข่าววันนี้ในเรื่องราวของสุขภาพนะครับโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองราชภัฏศรีสวัสดิ์จัดการประชุมทำแผนยุทธศาสตร์สุขภาพพร้อมทั้งเปิดเวทีเสวนาในหัวข้อภาพฝันในการจัดการบริการสุขภาพของศูนย์ชุมชนสุขภาพนะครับเมืองราชภัฏศรีสวัสดิ์ที่มีต่อสถาบันการศึกษาในมหาสารคามครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ห้องประชุม หนึ่งร้อย ที่นั่ง อาคารกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้เป็นประธานในการทำการประชุมแผนยุทธศาสตร์สุขภาพ โดยมีนายแพทย์ไพบูลย์อัศวธนบดี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการปฐมภูมิ โรงพยาบาลมหาสารคาม เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานครับ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้มีการเปิดเวทีเสวนาในหัวข้อ ภาพฝันการจัดบริการสุขภาพของศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองราชภัฏศรีสวัสดิ์ที่มีต่อสถาบันการศึกษามหาสารคาม โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรทินนาราภิรมย์ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองมหาสารคาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประดิษฐ์เอกทัศน์ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ และนายแพทย์ไพบูลย์อัศวธนบดี รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาสารคาม เข้าร่วมเสวนา พร้อมทั้งได้รับเกียรติจากอาจารย์วนิดาวิรกุล ผู้ช่วยผู้อำนวยการ สปสช เขต เจ็ด เป็นผู้ดำเนินรายการครับ โดยการจัดการประชุมทำแผนยุทธศาสตร์สุขภาพ ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองราชภัฏศรีสวัสดิ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำแผนยุทธศาสตร์ในการจัดบริการด้านสุขภาพ ให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย โดยได้รับความร่วมมือของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สถาบันการพละศึกษามหาสารคาม ภาคีเครือข่าย ผู้เกี่ยวข้องที่มีส่วนร่วมจากเทศบาลเมืองมหาสารคาม ประธานชุมชน ประธานอสมประจำชุมชน ตัวแทนผู้ประกอบการหอพัก พัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับ โดยเมื่อวานนี้ในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรา โดยสาขาวิชาการตลาดนะครับ ได้ร่วมกับบริษัท Honda นะครับในการจัดกิจกรรมอีเวนท์ที่บริเวณหน้าตึก
ใช่ค่ะ
สิบห้า ของเราเป็นยังไงบ้างครับคุณทัดดาวครับ
ต้องค่ะก็เรียกได้ว่านะคะสนุกสนานแล้วก็ได้รับความสนใจนะคะจากทั้งนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามแล้วก็ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าในบริเวณงานนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆของน้องๆค่ะซึ่งก็ก็จะเป็นสองบูธด้วยกันค่ะที่จะเป็นการแข่งขันนะคะก็บูธที่หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นรถ
ครับ ครับ อืม
Honda Scoopy i
อืมครับ
นะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Sumo X ค่ะซึ่งแต่ละฝั่งก็จะมีธีมในการแข่งขันของแต่ละบูธนะคะ
อ่า ครับ
ซึ่งน้องๆก็เรียกได้ว่า create แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ได้ดีมากๆน่าประทับใจมากนะคะโดยเฉพาะนะคะท่านอาจารย์นะคะก็ได้ควบคุมดูแลเป็นอย่างดีนะคะก็
ครับ อืม
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆก็ที่ได้เป็นตัวแทนนะคะจะนำชื่อเสียงกลับมาฝากมหาวิทยาลัยของเรานะคะ
ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีทีมของเราที่ชนะเลิศด้วย
ครับ
นะคะได้เป็นตัวแทนไปแข่งในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็ฝากให้กำลังใจน้องๆนะคะสาขาวิชาการตลาดต่อไปด้วยค่ะ
ครับ ซึ่งการจัดโครงการในครั้งนี้นะครับ ใช้ชื่อโครงการว่า Marketing Plan Contest โครงการ หก นะครับ by เอ พี Honda รอบที่ สอง ระดับจังหวัดนะครับ โดยโจทย์ก็คือ Scoopy i Aloha นะครับและก็ทีมพาราจัดทีมนะครับคือนักศึกษาสาขาวิชาการตลาดชั้นปีที่
ค่ะ
สาม ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
และในส่วนของโจทย์ Zoomer X นะครับมันนอกกรอบทีม Star ก็คือนักศึกษาจากสาขาวิชาการตลาดชั้นปีที่ สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและในลำดับต่อไปนะครับก็คือรอบที่
ค่ะ
สาม จะเป็นการแข่งขันระดับภูมิภาค โดยทีมที่ได้ชนะเลิศนะครับของแต่ละโจทย์ในแต่ละจังหวัดก็จะดำเนินการแข่งขันต่อไป
ใช่ค่ะ
ทั้งนี้ครับทางคณาจารย์ที่เป็นผู้ดูแลโครงการในครั้งนี้นะครับก็ต้องฝากขอบพระคุณไปยังอาจารย์ทุกท่านที่เข้าร่วมชมงานอีเวนต์ของนักศึกษาทั้งสองทีม พร้อมกับที่นักศึกษาทุกๆคนนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆของความสามารถในในเรื่องของการจัดกิจกรรมด้านการตลาดของนักศึกษาสาขาวิชาการตลาดนั่นเองนะครับและช่วงนี้เรามีข่าวดีๆในเรื่องของการขยายช่องทางประชาสัมพันธ์ใช่ไหมครับคุณทัดดาวครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่านะคะกลุ่มงานประชาสัมพันธ์ของเราค่ะจะได้เพิ่มนะคะขยายช่องทางในการติดต่อสื่อสารแล้วก็กระจายข่าวสารไปยังท่านผู้ชมนะคะ ซึ่งก็ได้เพิ่มช่องทางอีกหนึ่งช่องทางนะคะนั่นก็คือช่องทางของวิทยุนะคะ
ครับผม
ซึ่งก็เดี๋ยวในอนาคตนะคะก็จะจะทำเต็มรูปแบบนะคะ แต่ในช่วงแรกๆก็จะเปิดตัวนะคะที่คลื่นนะคะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ แล้วก็ เอ เอ็ม ที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ กิโลเฮิรตซ์นะคะ ก็สามารถที่จะติดตามรับฟังกันได้นะคะ ในวันศุกร์นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะมีการขยายเพิ่มเวลาหรือว่าเพิ่มคลื่นอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะนำมานะคะ ชี้แจงแถลงไขนะคะกับเราที่นี่นะคะ
ครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ครับคุณทัดดาวจะไปทำการ try in ในรายการนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดตามชมได้ติดตามรับฟังกันได้นะครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละครับช่วงนี้ไปติดตามชมความน่าสนใจของ RMU Special Report ครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามโดยกองพัฒนานักศึกษาได้นำนักศึกษาตัวแทนมหาวิทยาลัยห้าท่านนะครับไปรับทุนการศึกษาจากมูลนิธิปอเต็กตึงที่อุดรธานีเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านเข้าสู่ RMU Special Report ในเทปนี้นะครับซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับวันนี้ครับผมมาที่จังหวัดอุดรธานีนะครับในกิจกรรมการมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิปอเต็กตึงครับซึ่งจัดกิจกรรมอยู่ที่ห้องประชุมทองใหญ่ชั้นสองศาลากลางจังหวัดอุดรธานีนั่นเองซึ่งในวันนี้ครับทางมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับได้มอบทุนการศึกษาทุกระดับปีสุดท้ายเป็นทุนสัญจรของภาคอีสานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับซึ่งนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเราก็ได้เข้าร่วมรับทุนในครั้งนี้จำนวน ห้า คนด้วยกันนะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยนางสาวอนัญญาจันใต้ชั้นปีที่สี่สาขาวิชานิติศาสตร์ครับนางสาวสุพรรณีนวลโสภาปีสี่นิเทศศาสตร์การโฆษณานางสาวสุภาวดีอินทิพันธ์ปีสี่เทคโนโลยีการอาหารนะครับรวมไปถึงนางสาวลักษินาซีก้อมปีสี่วทบชีววิทยาและนายธนาคำบุญเหลือปีสี่วทบฟิสิกส์จากคณะเทคโน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองครับซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็มีการคัดเลือกทุนพร้อมกับทำการสอบสัมภาษณ์และรับผิดชอบกิจกรรมในครั้งนี้โดยกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามอีกสักครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมไปติดตามชมบรรยากาศในการมอบทุนในครั้งนี้ซึ่งมีหลายหน่วยงานหลายโรงเรียนมากเลยนะครับทั่วภาคอีสานมาร่วมกิจกรรมการรับทุนในครั้งนี้ครับ เมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา คุณจารุรัตน์ คุณัฐฐานนท์ ผู้ช่วยกรรมาธิการมูลนิธิปอเต็กตึง พร้อมด้วยคุณอุบลเจริญศิลป์ ผู้จัดการมูลนิธิ ได้เข้าร่วมมอบทุนการศึกษาซึ่งเป็นทุนสัญจรนะครับ ให้กับทุกระดับในปีสุดท้าย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน สามสิบสาม สถาบัน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ทุนครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่น บาท โดยมอบให้กับนิสิตนักเรียนนะครับในเขตภาคอีสานรวม แปด จังหวัด ได้แก่จังหวัดอุดรธานี สกลนคร หนองคาย มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น เลย และจังหวัดหนองบัวลำพู รวมทั้งแจกเครื่องเขียนได้แก่สมุดดินสอไม้บรรทัด เพื่อเป็นการส่งเสริมด้านการศึกษา และเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เด็กนักเรียนนักศึกษา ให้มีความตั้งใจในการศึกษาเพื่อเป็นอนาคตที่ดีของประเทศครับ รวมถึงการแบ่งเบาภาระส่วนหนึ่งของผู้ปกครอง โดยในงานนี้ครับมีนายชยพล ธิติศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธี และมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีร่วมในพิธีที่ห้องประชุมทองใหญ่ชั้นสองศาลากลางจังหวัดอุดรธานีนั่นเองครับ โครงการมอบทุนการศึกษานี้เป็นนโยบายหนึ่งของมูลนิธิปอเต็กตึงในการส่งเสริมและพัฒนาเยาวชนให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา รวมถึงเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตต่อไป โดยแบ่งประเภทการให้ความช่วยเหลือเป็น ห้า ประเภทดังนี้นะครับ หนึ่ง มอบทุนการศึกษาเฉพาะรายแก่ผู้ขาดแคลน โดยทราบจากสื่อต่างๆ ทั้งทางโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ หรือจากการแนะนำขององค์กรต่างๆ ตลอดจนเป็นการติดต่อมาด้วยตัวเองครับ สอง มอบทุนการศึกษาประจำปีให้แก่นักเรียนในทุกระดับชั้นประถมศึกษา สาม มอบทุนการศึกษาต่อเนื่องประจำปีแก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาในทุกระดับปีการศึกษาครับ สี่ มอบทุนการศึกษาประจำปีแก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาทุกระดับปีสุดท้ายของการศึกษา โดยในเขตกรุงเทพจังหวัดมหานครนะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วย และ ห้า ก็คือการมอบทุนการศึกษาซึ่งเป็นทุนสัญจรประจำปีทุกระดับปีสุดท้าย โดยจะหมุนเวียนการมอบทุนทั้งภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งในปีนี้ครับจะเดินทางไปมอบให้แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาทางภาคใต้ด้วย รวมงบประมาณในการสนับสนุนทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับจำนวน สิบล้านสามแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ซึ่งในส่วนของมูลนิธิป่อเต็กตึงตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสาม ปีที่ผ่านมา ก็ได้มีการขยายขอบเขตโครงการต่างๆ ออกไปอย่างกว้างขวางนะครับ ไม่เพียงแต่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ผู้ตกทุกข์ได้ยากโดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาเท่านั้น แต่ยังได้พัฒนาคุณภาพชีวิตในอีกหลาย ๆ ทาง รวมไปถึงการสนับสนุนในด้านของการศึกษาด้วย เพื่อเป็นองค์กรสาธารณกุศลที่ช่วยเหลือประชาชนแบบครบวงจรในทุก ๆ ด้านต่อไปครับ โดยในกิจกรรมครั้งนี้นะครับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ผ่านการคัดเลือกนะครับเข้ารับทุนในครั้งนี้จำนวน ห้า คน ได้แก่นางสาวอนัญญาจันใต้ นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชานิติศาสตร์ นางสาวสุพรรณีนวลโสภา ชั้นปีที่ สี่ นิเทศศาสตร์การโฆษณา นางสาวสุภาวดีอินทิพันธ์ นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหาร นักศึกษาชั้นและอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือนางสาวลักษิกาศรีก่อมชั้นปีที่ สี่ วิทยาศาสตร์ชีววิทยานะครับ และสุดท้ายได้แก่นายทนายคำบุญเหลือ นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ฟิสิกส์วทบนั่นเองครับ
นักเรียนเงินกู้มาอยู่ในห้องเช่า ตำราเล่มเก่า รุ่นพี่ที่เรียนไปแล้ว ออกจากท้องนาต้องมาอยู่ดงเด็กแนว เป็นคนแปลกที่ปลายแถว ก็แล้วแต่เพื่อนจะมอง มองเส้นขอบฟ้า ทุกคราเมื่อยามใกล้ค่ำความเหงากระหน่ำเมื่อจำต้องจากพี่น้อง เพื่อนเรียนชาวเมืองดีพร้อมทรัพย์สินเงินทอง มาม่ากับปลากระป๋องก็อิ่มท้องนักเรียนคนจน บ่มีมือถือสื่อสารสร้างเสริมความเท่ หน้าตาขี้เร ปนเปอยู่กับความจน เรียนด้วยเงินยืมแค่นี้ก็ปลื้มเต็มทนยืนหยัดด้วยความขัดสน ฝึกฝนให้มีวิชา นักเรียนเงินกู้อยู่ในสังคมแปรเปลี่ ยน เอาความภาคเพียรเขียนอ่านให้ผ่านปัญหา คิดถึงแม่พ่อ ลูกนอนหออยู่กับตำรา ความหวังจากการศึกษาคือปริญญา ที่แม่เฝ้า รอ บ่มีมือถือ สื่อสารสร้างเสริมความเท่ หน้าตาขี้เร ปนเป อยู่กับความจน เรียนด้วยเงินยืมแค่นี้ก็ปลื้มเต็มทนยืนหยัดด้วยความขัดสน ฝึกฝนให้มีวิชา นักเรียนเงินกู้อยู่ในสังคมแปรเปลี่ยนเอาความภาคเพียรเขียนอ่านให้ผ่านปัญหา คิดถึงแม่พ่อลูกนอนหออยู่กับตำรา ความหวังจากการศึกษาคือปริญญา ที่แม่เฝ้า รอ
รับ การ มอบทุนการศึกษา ในส่วนภูมิภาคณจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้นะครับ ผมในนามของ ท่านเสนีจิตเกษมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและชาวจังหวัดอุดรธานี ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับ ที่เล็งเห็นถึงประโยชน์ของการศึกษาที่จะเกิดขึ้นกับเยาวชน
ในนามของสถาบันอุดมศึกษาที่ได้รับทุนได้แก่สถาบันอุดมศึกษา วิทยาลัยในระดับอาชีวศึกษา และโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอกราบขอบพระคุณมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา ด้วยการจัดโครงการดีๆ สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และประสบปัญหาต่างๆในระหว่างศึกษาในชั้นปีสุดท้ายของแต่ละระดับ ทุนการศึกษาที่ได้รับในครั้งนี้จะเป็นกำลังใจให้นักเรียนนักศึกษาได้มีความมุ่งมั่นมานะพยายามเพื่อที่จะเรียนให้สำเร็จการศึกษาตามความมุ่งหวัง
สาวอนัญญาจันใต้ นางสาวสุพรรณีนวลโสภา นางสาวสุภาวดีอินทิพันธ์ค่ะ นางสาวลักษิกาศรีกล่อม และนายธนาคำบุญเหลือค่ะ ในลำดับต่อไปใครขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี คุณสุรศักดิ์สุรวรรณวิจิตรค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือนะครับโครงการดีๆที่ทางมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับได้จัดขึ้นโดยการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะครับและก็นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆรวมแปดจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ครับจัดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วก็
นางสาวทิวาพรลือแรง นางสาวจริยานึกวงศา และนายอดิศักดิ์เกียร์อิน
นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับก็ถือได้ว่าได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมที่สืบเนื่องกันต่อไปนะครับซึ่งทางมูลนิธิปอเต็กตึงนั้นนะครับก็ได้มีวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการนี้ขึ้น
โรงเรียนเชียงคงพัฒนาวิทย์ นางสาวปวีณาป้อมเชียงพิน
เพื่อเป็นการพัฒนานะครับในเรื่องของการศึกษาตลอดจนการอำนวยความสะดวกในเรื่องของสังคมต่างๆมากมายนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลย
นายฉัตรดนัย
วันนี้ครับ RMU Special Report โดยผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมด้วยทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามต้องลาไปแล้วนะครับติดต่อติดตามกันใหม่ในเทปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โสดสูง เด็กหญิงธิดาวันษา เด็กหญิงสิริประภาทองมี
และทั้งหมดนี้ก็คือความน่าสนใจนะครับที่พวกเรา RMU Channel ได้นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกวัน วันนี้ผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมด้วยคุณทัดดาวดวงจันทร์โชติและทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามคงต้องลาไปแล้วขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดจากศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองราชย์ครบ หกสิบแปด พรรษา ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ระหว่างวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เพื่อสะสมอริยทรัพย์ และเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย